สวัสดีครับ บุญมีมาส่งความน่ารักหล่อๆหล่อๆให้กับพ่อพ่อแม่ FC ดูครับ มาดูคนหล่ออย่างบุญมีเลยครับ ดูนะคะ นอนพุงพุ้ย นอนพุงพุ้ยดูน้องๆเขาเล่นกันนะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนของเราเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ดูพุงพุ้ยนะคะ วันนี้ดูพุงพุ้ย เดี๋ยวนี้จับพุงเนี่ย กล้ามเนื้อตรงพุงก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เริ่มเยอะมากๆแล้ว แล้วก็ดูคนสวยสตูลนะคะ ดูคนสวยสตูล พี่บุญมีนอนอยู่ข้างล่าง สตูลเดินอยู่ตรงขอบริมโซฟาข้างบนนะคะ ดูนาง เดินสำรวจนะคะ เดินสำรวจ ดูท่านั่ง <laughs> ท่านั่งน่าเอ็นดูนะคะ ลูกสาวเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูตลอดเลยนะคะ กระโดดข้ามหัวพี่บุญมีลงไปซะเลยใช่ไหม น้องกระโดดข้ามเลยเหรอลูก ฮะ สตูลกระโดดข้ามเลยครับ สตูลกับบุญมีแล้วก็พี่ๆน้องๆมาส่งความน่ารักนะครับ วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรเล่าเลยครับ มีแต่ส่งความน่ารักล้วนๆเลยครับ อันนี้ทองเติมนะคะ อันนี้ทองจันทร์ แล้วก็ทองมีค่ะ ขาประจำของเรานะคะ ที่ได้เข้ามาในห้องนี้เนาะ แล้วก็บุญมีของเราก็เนี่ยค่ะ นอนเก๊กหล่ออยู่ นอนเก๊กหล่อมองน้องนะคะ มีเสียง มีเสียง แม่จับมือกระดกกระดกมีเสียงนะคะ วันนี้ที่บ้านแม่กิ่งอากาศดีนะคะ วันนี้ฝนตก <coughs> โทษค่ะ ฝนตกช่วงประมาณ2 ทุ่มอะค่ะ ตกตอน2 ทุ่มแล้วก็ตกยาวมาเลยนะคะ ตอนแรกก็ตกหนักแล้วก็ตกหยุดหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะคะ แล้วพอรอบดึกมาก็เนี่ยค่ะ ปอแปะปอแปะ ดูท่าทางแล้วน่าจะปอแปะทั้งคืนเลยค่ะ ดูนะคะ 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 อยากจะลุกนะคะ อยากจะลุก อยากจะลุก แต่ด้วยความที่นอนที่นอนเนาะ นอนบนที่นอนก็จะลุกยากสักหน่อยค่ะ ไม่เหมือนกับให้นอนราบที่พื้นธรรมดา ยังไงดูความน่ารักของบุญมีไปนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูความน่ารักของสตูลค่ะ อันนี้คือแม่กิ่งให้นอนคว่ำนะคะ พอนอนคว่ำนะหางชี้เลยนะคะ หางชี้เลย แล้วก็แต่งตัวตัวเอง พอแข็งแรงนี่เรื่องหล่อไม่เป็นรองใครเลยนะคะ เรื่องหล่อไม่เป็นรองใครเลย ห่วงหล่อเหมือนกันค่ะ ห่วงหล่อเหมือนกัน อากาศเย็นๆนะคะ แม่กิ่งก็เลยใส่เสื้อให้เขาเนาะ อันนี้ทองหยดนะคะ ทองหยด ทองหยด อันนี้ลูกบุญธรรมของแม่นานะคะ ทองหยดของเรา สาวน้อยน่ารัก มีความน่ารักตลอดเช่นกันค่ะ ทองหยด ส่วนสตูลไม่ สนใจใครเลยนะคะ ฉันขอแต่งตัวคนเดียว อันนี้ก็จ้องน้องนะคะ บุญมีก็จ้องน้อง ไอ้น้องก็เอาแต่แต่งตัวค่ะ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่คือสตูลนอนเล่นนะคะ นอนเล่นของเล่น คนสวยห่วงสวยนะคะ ห่วงสวย อันนี้ก็กลุ่มน้องๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ กลุ่มพี่ๆน้องๆที่อยู่ข้างล่างกันก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เดินสวนสนามเหมือนเดิมนะคะ งั้นวันนี้ส่งคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ